มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอครั้งที่สามนะครับสำหรับเมสันเมาท์โดยเป็นดีลมูลค่า ห้าสิบบวกห้า ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งนอกจากแมตต์ลอรายงานครับ The Times ก็รายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งที่สามและครั้งสุดท้ายกับเชลซีที่มากกว่า ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ในดีลของเมสันเมาท์โดยแมนยูเนี่ยยินดีจะถอนตัวจากดีลนี้หากเชลซีไม่ยอมรับข้อเสนอนะครับ ซึ่งนอกจาก The Times แมตต์ลอแล้วเนี่ยเดวิดออนสตีนครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอที่สามให้เชลซีในการขอซื้อเมสันเมาท์โดยข้อเสนอหนนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ ห้าสิบ บวก ห้า ล้านปอนด์นะครับหลังจากข้อเสนอ สี่สิบห้าบวกห้า โดนปฏิเสธเนื่องจากเชลซีต้องการค่าตัวอยู่ที่ หกสิบ ล้านบวกกับออปชั่นอีก เจ็ด ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งฝั่งของนิซ่าคินเซล่าเขาก็ขยายความครับบอกว่าอนาคตของเมสันเมาท์ในตอนนี้นะฮะเขาบอกว่าแมนยูยื่นข้อเสนอที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์แบบที่ถ้าเชลซีไม่เอาก็จะเลิกเจรจานะครับ ขณะเดียวกันเชลซีจะต่อรองอีกครั้งเพื่อขายนักเตะให้ได้ แล้วก็เมสันเมาท์เนี่ยไม่ต่อสัญญาแน่ๆแม้พอชจะเข้ามาทุมทีมครับ ขณะเดียวกันเมาท์พร้อมจะอยู่จนหมดสัญญาเพื่อรอย้ายฟรีนะครับ ขณะเดียวกันครับก็แมตต์ลอเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ยอมรับนะกับข้อเสนอ ห้าสิบบวกห้า ล้านปอนด์ที่แมนยูไนเต็ดขอซื้อเมสันเมาท์นะครับ นอกจากนี้ฮะก็ แมตต์ลอก็รายงานเพิ่มเติมว่าเมสันเมาท์เนี่ยระบุว่าเขาจะไม่เซ็นสัญญาใหม่พร้อมที่จะย้ายออกเชลซีแบบฟรีๆหากสโมสรปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดในช่วงซัมเมอร์นี้สังเกตไหมครับว่าเป็นในทิศทางเดียวกันหมดก็คือ ห้าสิบบวกห้า ล้านปอนด์นะฮะสำหรับกรณีของเมสันเมาท์แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่แน่นอนแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงเกือบเกือบเช้าบ้านเราครับมีรายงานเป็น breaking news เข้ามาว่าเชลซีปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่สามของแมนยูไนเต็ดสำหรับดีลของเมสันเมาท์ก็คือ ห้าสิบ บวกกับ ห้า ล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสของเมสันเมาท์ครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่าสุดคือปฏิเสธข้อเสนอนะครับขณะที่ออนสตีนเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยยื่นข้อเสนอขอที่ ห้าสิบแปด ล้านปอนด์บวกออปชั่นอีก เจ็ด ล้านนะฮะแล้วก็เสนอที่จะนัดพบปะเป็นการส่วนตัวเพื่อหาทางออกที่จะเป็นมิตรนะครับคือพยายามหาทางคุยให้ได้เพื่อที่จะให้มันจบให้ได้นะฮะแต่ว่าล่าสุดคือปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ